โอ้ยจะแม่นม่วนพี่น้องเอ้ย หวัดดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พบพ้อกับคุณแม่อีสานบ้านนาพามวนนะจ้ะเด้อ คุณแม่มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวนะจ้ะเนาะ จ้าเกี่ยวข้าวอยู่นาเจ้าของนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าเนาะจ้าช่วงประมาณอ่า หกโมงกว่าเจ็ดโมง คุณแม่ก็ปล่อยงัวออก อ่าลงทุ่งนาเจ้าของเด้อ คุณแม่ก็มายาวเกี่ยวข้าวผู้เดียวล่ะจ้ะพี่น้อง ข้าวมันสุกพอแห้งแล้วจ้ะพี่น้องบางหม้องมันก็นอนท่าเนาะจ้ะเนาะ เจ้าของก็บ่ค่อยมีเวลาจ้ะพี่น้อง ยากเวียกยากงานหลายอันหลายแนวเนาะลบหน้าลบหลังจักสิเฮ็ดอิหยังแหน่ตื่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ย จักว่ายากนำหมูนำหมานำกะนำไก่นำงัว จักยากนำหญ้าให้งัว จักสิเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หลายอันพันอย่างจ้ะพี่น้อง ก็เจียดเวลาเฮ็ดอันนั้นแหน่เฮ็ดอันนี้แหน่แหละพี่น้องเอ้ยอย่างละนิดละหน่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะ เราบ่มีคนช่วยเราก็ช่วยเหลือเจ้าของไปซั้นล่ะพี่น้อง
เกี่ยวข้าวซอยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเกี่ยวได้มื้อละห้าฟ่อนสิบฟ่อนก็ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยมันก็แล้วดอกจ้าพี่น้อง อั่น อยู่นาคุณแม่เนี่ยมันก็ หว่างหว่างหั้นว่ามันสิได้ อั่น ลุยน้ำเกี่ยวจ้ะพี่น้อง เตรียมซื้อกะละมังมาว่าสิได้เกี่ยวข้าวใส่กะละมังลอยมาไว้นำคันไถนาเนาะจ้ะ ก็เลยรอให้น้ำมันลดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าช่วงนี้น้ำก็ลดลงแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ก็ยังเป็นหนองเป็นบวกอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ได้ใส่เกิบ อั่น บูทเกิบบูทนี่ล่ะเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเล่นไปล่ะจ้ะพี่น้อง ก็บ่มีผู้ซอยดอกจ้าพี่น้องก็ จั่งซี้แหล้วเนาะ ผู้หญิงตัวคนเดียวมันก็ลำบากแหน่ ที่แรกก็ว่าจะเอารถเกี่ยวแหละจ้ะพี่น้อง เอารถเกี่ยวก็ ช่วงนี้ รถเพิ่นเขาเจ้าก็ติดงานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใจหนึ่งก็ว่าเออค่อยเกี่ยวไปเฮา เอารถมาสีเอาเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิได้เฟียงให้งัวเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะหน้าหม้องเกี่ยวข้าวคุณแม่มันก็เป็นบวก ยังมีบวกน้ำอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ คุณแม่ก็ ไปเก็บเอาหอยได้อจ้ะบัดนี้ หาเก็บหอยออกออกจากอันนี้มันแห้งจ้ะพี่น้อง มันยังน้อยอยู่หอยเก็บเอาไปไว้ อ่าสาใหญ่ก่อนเนาะพี่น้อง จ้าพี่น้องหลังจากที่คุณแม่อั่น อ่าลงเกี่ยวข้าวยามมื้อเช้าแล้วเนาะจ้ะเนาะ คุณแม่ก็ได้เจียดเวลาอีก เอ่อบางชั่วโมงนี่กว่าๆนะจ้ะพี่น้องไปหาเล็มหญ้านะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปหาเล็มหญ้าหาเกี่ยวหญ้ามาให้งัวเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่างัวปล่อยกินเอ่อตามไร่นาตามธรรมชาติ มันก็หญ้าก็บ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ไปเกี่ยวมาให้กินเอ่อซ้ำซ่า กินกับเอ่อเฟืองแหน่ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเราก็เฮ็ดเฟืองให้กินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กลางเว็นก็ปล่อยลงมาอั่นไร่นา แล้วก็เราก็เฮ็ดเวียกส่วนอื่นเราไปนะจ๊ะ อ่าช่วงนี้คุณแม่หยุด หยุดเฮ็ดนำข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวดอก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ย้านข้าวย้านอั่นข้าวมันลงนะจ้ะพี่น้อง หม้องใดที่มันมีน้ำหลายๆมันก็ลง มันก็นอนก็ได้เกี่ยวมันก็เกี่ยวยากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะงัวก็ปล่อยไว้ให้นานี่ล่ะจ้ะ ข้าวคุณแม่ก็ยังเหลืองๆอยู่คุณแม่ก็ยังเกี่ยวบ่แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะตรงนั้นมันเป็นหนองน้ำบวกน้ำหน่อยหนึ่งงัวมันย่างไปกินน้ำจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะเฮาก็เวียกเฮาก็มีหลายอันหลายแนวเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอันนั้นแหน่เฮ็ดอันนี้แหน่แต่ละมื้อก็ผ่านไปเร็วเร็ว งัวนี่ก็สำคัญนะจ้ะ จั่งใดเราก็ต้องหาหญ้าให้เขากิน ย้านเพิ่นจ่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ห้ำมันก็บ่มีเนาะ โรงสีก็บ่มีห้ำเด้อจ้ะพี่น้องบางคนเอาข้าวไปสี อั่นเขาเจ้าก็เอาห้ำนำเอาไปเกลี่ยอั่นเป็ดเกลี่ยไก่ บางคนก็เอาไปให้ให้งัว ส่วนมากก็ให้งัวล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคนเลี้ยงงัวสมัยนี้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดแบบใหม่เด้อจ้ะ เขาเจ้าให้กินอั่นห้ำนำเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อกินห้ำนำก็อุ่นท้องอุ่นหยังเสริมไปกับหญ้ากับเฟือง เพราะว่าหญ้าก็อึด บางคนเขาเจ้าว่าไปหาเกี่ยวมาให้กินเด้จ้ะเขาเจ้าก็ปลูกหญ้าให้กินอยู่นาแหน่เอาอยู่นาเจ้าของเป็นหลัก ไปหม้องอื่นนี่ก็ย้านเนาะจ้ะเนาะย้านเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้า ยิ่งได้ยินว่างัวผู้นั้นผู้นี้ตายกินยาฆ่าหญ้าเนาะเขาเจ้าก็ย้านเขาเจ้าก็ ระวังไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่อยากให้ถือกับเจ้าของ เลยจ้ะพี่น้อง เวียกเฮาก็มีไปจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดนำเอ่อนำงัวนำสิ่งนำของนำข้าวนำหยังเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้องช่วงนี้ มื้อนี้ก็ เป็นวันเกิดของคุณแม่อีสานบ้านนาพามวนจ้ะพี่น้อง อ่าตรงกันกับ อ่าวันที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะยี่สิบแปดตุลาคม ก็เคยจัดในเจ้าของทุกปีแหละเล็กๆน้อยๆเอาหมู่เอาพวกมาคนที่นับถือ คนที่ฮักใคร่กันนะจ๊ะเนาะลึงแก่นกันก็ บ่หลายคนดอกจ้ะเพราะว่าคุณแม่อยู่ทงอยู่ทาเนาะจ้ะเนาะ ให้อยู่นาก็บ่ได้คบค้าสมาคมกับผู้ใดหลายคนนะจ๊ะ คบตั้งแต่คนที่ที่เอ่อใกล้ชิดกันอีหลีจ้ะไว้วางใจกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แลงก็ว่าสิกินจักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะพี่น้องก็เป็นพิธีรีตองเนาะมีน้ำไห้น้ำนา จ้ะเดี๋ยวจึง พ้อกับคุณแม่ ตอนแลงจ้ะพี่น้อง <laughs> คุณแม่สิมาล่ำซื้อฟังจักก่อนจ้ะ แต่ว่าอ่าลง YouTube นี่เฮ็ดเพลงเคยเฮ็ดเพลงไปก็ติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็บ่มั่นใจคือกันนะจ๊ะ ติดลิขสิทธิ์เพลงเขาเจ้านี่ละเมิดก็คือได้ลบคลิปออกเลยจ้ะพี่น้อง ปกติแล้วคุณแม่ก็ มักร้องมักลำอยู่จ้ะ คนมักม่วนจ้ะแต่ว่าหาบ่ไปสมาคมกับสังคมนอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ อยู่แต่นำงัวนำควายนำไร่นำนาเนี่ยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ช่วงช่วงแลงๆก็ เจอกันใหม่กับคุณแม่เนาะจ้ะเนาะ คุณแม่ก็เอามาลง ต่อให้พี่น้องเบิ่งมื้อแลงเนี่ยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องนี่ล่ะจ้ะเลี้ยงงัวก็เลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องรอให้เข้านาปลาแล้วก็ได้จ้ะเด้อ เข้านาปลาแล้วก็สำบายดอกจ้ะพี่น้อง ก็บ่อึดหม้องเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็อดเอาซะก่อน อดเอาไปซะก่อนพี่น้องให้กินไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็มันได้กินอยู่จั่งซี้ก็มันก็อยู่ได้ล่ะจ้ะพี่น้องกินมื้อละนิดละหน่อยก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ถึงกับว่าสิจ่อยได้ดอกนะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะผู้ใดเลี้ยงงัวนำกันก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะจ้ะเด้อ สู้ๆไปนำกันนะจ้ะพี่น้องเกษตรกรไทยเลี้ยงงัวของเฮาเด้อจ้ะ จ้ะเด้อตอนแลงพ้อคุณแม่จ้ะ จ้ามื้อนี้เป็นวันเกิดของแม่ดวงนะจ้าเด้ออีสานบ้านนาพามวนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้รับเกียรติจากพี่น้องทั้งเจริญศิลป์นะจ้า แล้วก็พี่น้องทั้งบรรตาลก็มา อันบ้านทาก็มี <laughs> อันนี้แม่ค้าเด้อจ้าเด้อแม่ค้าไก่ย่างวิเชียรบุรีนะจ้ะเนาะ มื้อนี้อาหารเต็มโต๊ะจ้ะได้เวลาแล้วจ้ะพี่น้องเป่าเค้กจักหน่อยเนาะแต่ว่าไฟเฮาคือบ่ดับเนาะ บ่ดับก็ซ่าเป็นหยัง อ้าวบ่ต้องดับอ้าวเอา Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้มีความสุขนะครับเจ้าภาพครับ ผู้ เป็นเจ้าของวันเกิดนะครับขอให้มีความร่มรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับค้าขายหรือว่าเหตุการณ์เหตุงานอะไรก็มีเงินเก็บเงินหมุนได้ตลอดเวลานะครับเด้อมีความสุขความเจริญอายุวันสุขังพลังนะครับเด้อสา
สาธุน้อมรับเด้อค่ะเด้อขอให้พรนั้นเอ่อจงกลับคืนไปแด่ผู้เพิ่นอวยพรให้เนาะจ้ะเนาะอีสานบ้านนาพามวนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาตัดเค้กกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาจะมาฟังเพลงต่อจ้า ค่ะสำหรับเพลงนี้ก็มอบให้แขกผู้มีเกียรติด้วยค่ะเด้อที่มาร่วมงานจ้า จากคุณแม่อีสานบ้านนาพามวนจ้า น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สามลีลาวดีนางมักเรวตา นั้น ใต้สวรรค์ชั้นฟ้าขออาสาปีนไป ขอให้ได้คู่อาย ใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้อง ของนางมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต ร้อยพันปี ขอร่วมอาย ใช่คนหัว บ่เปลี่ยนแปลง เชอะเชอะ มักอายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลี วันดังลีลาวดีถวายชีวิตเดเรวตา ถวายชีวิตเดเรวตา บูชารักหมดใจเอ้าเอ้าบูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง หวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่แม่นพ่อแม่อายนั่นเพิ่นกันน้องห่างใจ หวังใจได้เป็นคู่เคียงสองน้องก็ยังฟังใจต่อใช้ไหมมา ผันใจสู่ปีนภูผาแกร่งปีนกำแพงชั้นฟ้าบ่มีย่านสิ่งใด ขอแต่ได้เคียงพี่เป็นพ่อแม่นสิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ มักอายหลายคักแน่เอ้าเอ้ามักอายหลายคักแน่ อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ จนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ ชาติใด ขออยู่เคียงชาติใด ขออยู่เคียงกรองคู่ นอนรมเรียงขอแค่เพียงไอ้เคียงกับนาง ขอแค่เพียงไอ้เคียงกับนาง ทางใจนั้นไกลกันเอานี้อายผู้มีล้นฟ้าพลาน้องสำดิน แม่นสีดินปีนใส่ใจปองบ่ได้ครั้งสุขสมเชิญชมกันได้ ปันสลายสิ้นน้ำตารินไหลยาวคำพ่อแม่อายเว้าบ่เอาน้องไหลนี้ บุญชาตินี้บ่สมที่ได้เคียงสองชาติหน้ามีขอจองอยู่ครองเคียงอาย มวนมวนอยู่บ่จ้า มวนตบมือให้แน่จ้าพี่น้องจ้าเป็นแรงใจให้คุณแม่อีสานมันนาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวช่วงต่อไปก็ต้องพัดกันร้องนะคะ กับอาจารย์มาจากเจริญศิลป์เนาะจ้ะเนาะ